สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำแกงเทโพค่ะ ผักบุ้งที่ยายใช้ ยายจะใช้ผักบุ้งแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีขายที่ตลาดนะคะ เป็นผักบุ้งที่ใช้สำหรับแกงเทโพ ยายก็จะทำการหั่นแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด3น้ำเลยค่ะ เมื่อล้างผักเสร็จแล้วเราก็มาผัดเครื่องแกงกับกะทิค่ะพริกแกงเผ็ดนะคะ 250 กรัม หรือว่า2ขีดครึ่งค่ะ ผัดกับกะทินะคะ ยายใช้กะทิขวดค่ะวันนี้ กะทิแห้งนะคะ เครื่องแกงยังไม่หอมดีเติมกะทินิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดต่อให้เครื่องแกงหอมดีเลยนะคะ แต่ไม่ต้องให้ไหม้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องแกงหอมนะคะ ยายจะผัดในหม้อเลยค่ะ ลืมบอก เมื่อเครื่องแกงหอมดีแล้ว ก็ใส่กะทิเลยค่ะ ยายใช้กะทิขวดครึ่งหรือว่าลิตรครึ่งนะคะ ใช้ขวดใหญ่ค่ะ ขวดครึ่งเลย ขวดลิตรอะค่ะ ใส่กะทิลงไปแล้วเราก็จะคนนะคะ ไม่ให้เครื่องแกงติดหม้อ แล้วนี่อีกครึ่งขวดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่า 2 ลิตรครึ่งนะคะ 2.5 ลิตรค่ะ หรือ 2 กิโลครึ่งก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีเหยือกตวง ยายจะไม่ได้ใส่หมดนะคะ ยายจะเอาน้ำไปใส่ในขวด กะทิด้วยค่ะ ล้างขวดพร้อมใส่ไปเลยค่ะ เสียดายที่ติดขวดนะคะ ใส่ให้หมด คนค่ะ เพื่อไม่ให้พริกแกงนอนก้นนะคะ เมื่อคนเสร็จแล้วเราก็มาปรุงกันเลยค่ะ ผงปรุงรส 4 ช้อนโต๊ะหรือ 50 กรัมนะคะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือ 25 กรัม ผงชูรส 1 ช้อนชาหรือประมาณ 3 กรัมถึง 4 กรัมนะคะ น้ำตาลปี๊บ 250 กรัมหรือ 2 ขีดครึ่งเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วยายก็จะคนค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลาย เติมน้ำมะขามเปียก มะขามเปียกยายใช้ครึ่งขีดต่อน้ำ300 กรัมนะคะ ผสมแล้วก็คั้นเอากากออก อันนี้ยายลองตวงให้ดูนะคะ ว่าได้กี่ช้อนโต๊ะประมาณ 20 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครใช้มะขามแบบขวดนะคะ ประมาณ 20 ช้อนโต๊ะ ยายก็ใส่หมดเลยน้ำมะขามที่ยายคั้นไว้พอดีค่ะ อยู่ที่มะขามด้วยนะคะ ว่าเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย ของยายใช้มะขามกระดานค่ะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ยายก็จะใส่ปลาย่างเลยค่ะ ยายใช้ปลาย่าง2ขีดค่ะ 2ขีดหรือ200กรัมเท่ากันนะคะ ถ้าใครจะใช้หมู3ชั้นให้ใส่ได้ครึ่งกิโลค่ะ ถ้าใส่หมูต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ถึงใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งหั่นแล้วชั่งกิโล2กิโลครึ่ง ถึง3กิโลใช้ได้นะคะ แต่ของยายนี่ได้2กิโล8ขีดค่ะ ใส่ให้หมดเลย ผักบุ้งที่ยายซื้อมาเป็นถุงใหญ่นะคะ ถุงหนึ่งมี10กรัมค่ะ 10มัด เนี่ยค่ะ ยายก็จะหั่นได้ประมาณนี้นะคะ เป็นบางครั้งค่ะ บางครั้งก็จะได้3กิโล บางครั้งก็จะได้2กิโลครึ่ง แต่จะอยู่ประมาณนี้ ให้ใส่ได้ค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ เมื่อน้ำเดือด เราก็จะมาใส่ นี่ค่ะ ใบมะกรูดตามชอบเลยนะคะ ของยายจะใส่อยู่ประมาณ20กรัมได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะใส่อยู่ประมาณนี้ หรือใครจะชอบกลิ่นมะกรูดเยอะๆ จะใส่เป็นลูกก็ได้นะคะ ใส่ได้1ลูกค่ะ แต่ยายจะใช้ใบนะคะ เมื่อเราใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้ว เราก็จะปิดฝา คนให้ใบมะกรูดลงไปข้างล่างก่อนค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาจับเวลา10นาทีค่ะ เนี่ยนะคะ จับเวลา10นาที เมื่อครบ10นาที ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งก็จะเปื่อยดีแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ กินได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเทโพของยายอ้อย นี่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ